ป๊าดโต พอเดียวจุ่มพี่เลยนี่
เบิ่งแน่พุ
โอ้ เออ พอเดียวจุ่มขนาดเลย จุ่มเงาะจุ่มเงิง พอเดียวจุ่มเงาะจุ่มเงิงพี่เลยเด้
ยอดมันมีค่อยงาม
มีค่อยงามบ่
ตอนนั้นมันงามเนาะ
โอ้
มันถืกฝนแล้วมันหยิก
อ๋อ มันหยิกบ่ โอ้ ผักบงครับพี่น้อง มาเก็บผักบง มาเก็บผักบงพี่น้องเอ้ย อันแชมพูสแปมเพิ่นสั่ง
อ๋อ
เออ สีใหม่ให้ลองเป็นคนแรก
ยาสระบ่แชมพู แม่นบ่
ฮะ
ยาสระบ่
เออ แชมพูน้ำกับยาสระน้ำมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ สุเพิ่นก้มเงอะก้มเงิงครับ ก็เลยมาจอบเบิ่งเขาเพิ่นก้มเงอะก้มเงิงพี่เลอ ที่ไหนได้มาเทผ้าเดียวมาเก็บ อันนั้น
มันเยอะเฮ้
มา เออ มาเก็บยอดไอ้ผักบง ผักบงนา พี่น้องเบิ่งแน่ ผู้คุ้มคุ้มอยู่ มีค่อยงามปานเลอได้ มีค่อยงามปานเลอ เออ เบิ่งแน่นได้หลายบ่แน่น โอ้ ได้ตั้งมาหลายแล้ว เราไปให้พี่เรากินให้แน่น แน่ไปให้พี่เรากิน โอ้ ป๊า ได้หลายแล้ว ผู้ ผัดน้ำมันหอยบ่ โอ้ เมนูสุดซิกเลยนะ ผัดน้ำมันหอยเนาะ ข้อยผัดมีมักผัด เดี๋ยวข้อยผัดข้อยจะกินแบบนึ่งลวก อย่างนั้นได้ ต้มนึ่งลวก
ผัดน้ำมันหอยก็ได้
ไม่เอาน้ำมันมาหา ไม่เอาน้ำมันเลย
ไม่ต้องใส่น้ำมัน
มีกลิ่นน้ำมัน
กินน้ำมันก็ไม่ต้องกิน
หาน กลางเว็นอีแม่เพิ่นว่าละแกงไอ้ผักหวานเสิร์ฟหมู่ บอก โอ้ มาหาหมู่ไม่เอาเด้อว่ะ
หมูมันก็มีเป็นตะกินแล้ว
หาน
แกงเสิร์ฟผักหวาน
แกงเสิร์ฟผักหวาน มีเอา ไม่เอาว่ะ เอา ก็เลยเอาเสิร์ฟอัน ก็เลยเอาเสิร์ฟวิญญาณอันจิล้อ <laughs> ไปขุดจิล้อมื้อเช้านี่ ได้ 10 กว่าโต เจ็บแอวก่อน ก็เลยกลับมา กระนกคันละเบอร์ไปนำเดียว ไปเดียวกระนกคันแล้ว
หน้าบ่สุด เอาไปขายซะเถอะ เอาไปขายไปเลยเฮา
เฮอกิน เฮอกินให้ได้อยู่ น่ะ หน้าบ่าวสุดบ่ติดท้องนะฮะ
หน้าบ่าวสุดเลย
บ่ โอ้ หน้าบ่าวสุดเนาะ
เอาจนว่าหมดเด้อ
โอ้ นี่ก็ไปเอามื้อเช้านี่ มื้อเช้าเนี่ย 10 กว่าโตแล้วเฮอนกเพิ่น
ไข่อยู่
เออ หากินก็ไม่เยอะพ่อบ่
เดี๋ยวก็ปลานี่บ้าน
แม่นบ่
ปิดหนองเห็นบ่
โอ้ ปิดหนองบ่
เออ
โอ้ ก็ปิดหนองเนาะ
เอาลายนะ ก็เอาไปลึกแล้วก็เอาไปหมดไปโซนก็ได้
มื้อเช้านี่ไปกับนกได้ประมาณห้าหกโตก็เฮอนกเพิ่น
เดี๋ยวนี้ก็ยังเอาอยู่นกฮะ
บ่ ก็ไปนำเดียวนี่ล่ะ นี่ฮะไปก่อน นี่ฮะไปก่อนมื้อเช้านี่ฮะ โอ้ พี่น้อง เป็นตาม่วนได้ มาจุ้มเด๋วเก็บอันผักบงพี่น้อง โอ้ กินคิดฮอดตำบักหุ่งเด้พี่น้อง คิดฮอดตำบักหุ่งเด้ เห็นผักบง เห็นผักบงเขียวๆ งามๆ ลา ฝนท่มมาตกมาเมื่อวานนี้ มันหันเหี่ยว มันหันเหี่ยว มื้อนี้มีฝน มื้อนี้มีแต่แดด มื้อนี้พัด โอ้ มันโลบโบบาบเมื่อวานนี้ฮะ มันโลบโบบาบลง มันโลบโบบาบลงเมื่อวานนี้ฮะ โอ้ย แน่นเวลาแล้วนะ แน่นเนาะ โอ้ ตำบักหุ่งทานแน่น แล้วก็เลยมากินนำเพิ่น <laughs> แมงพี่เลาะนี่ฮะ แมงพี่เลาะอันนี้
โอ้
แมงอันนั้น
มันบ่เฮ้ย
แมงแคง
แมงแคงหอม แมงแคง
แมงแคงหอม แมงแคงหอมครับพี่น้อง เออ แมงแคงหอม โอ้ แมง
แคงหอมละเบ้อ อันนี้เนี่ยแพงแท้นี่
บ่ เออ แมงแคงหอม โอ้ จุ่มเพิ่นกับปู
จุ่มเลย
แมงแคงหอม
มันสิลง
โอ้ แมงแคง มีแมงแคงหอม
เจ้าเนาะ มีเนาะเฮ้ย
โอ้ แมงแคงหอม ได้การ ครับพี่น้อง ก็พอดีมาเก็บ พอดีมาเก็บผัก พอดีมาเห็นเขาเก็บผักบง ก็เลยมาเบิ่ง พอดีเจอแมงแคงหอมครับพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ